ท่านเจรีเอาขนมนะเอาบอกขนมนี่
นี่ยังยำหมดเลย
เอ๊ะบ่เอาบ่เอาจะน้อยบ่หาถุงมาจะตักให้นะขนมนะ
กีนะเจาะทุ่งทั่วกีนะ
เจรีจะไปทำงานต่อนะทุกท่านเอาไป
แล้วก็คุณจะรออะไร
อ๋อจะไปขุดแมงกิโล
อืมตีมัน
เออเอาเอาเอาขนมให้
จะไป
เจรีร้อยเก้าชีวิตตกสระเกือบตาย
ลองมือ
อืมเกือบเกือบจะได้จัดงานขาวดำแล้ว โอ้สามารถเกือบจะได้เมียใหม่แล้ว
ลอยน้ำกันไปเลย
เอาไปเพิ่นจะไปหาขุดแมงกีล้อนะทุกท่านไป เออ อืม เดี๋ยวเราก็จะลุยการลุยงานนะทุกท่าน อืมอ่ะสวัสดีทุกท่าน
อันบ่แม่นอยู่เลยบ่แม่นเรื่องนี้บัดมาเบิ่งว่าเรื่องนี้
วินาทีสำคัญเราจะขึ้นหลังคาได้ปะนี่ได้ สามารถอยู่เดี๋ยวให้สามารถขึ้นไปช่วยคล่องแคล่วดีอืมเออเออเอาให้วิศวะยื่นให้เนาะติดมือเนาะสีนี้เนาะอ่ะจับอ่าขึ้นก่อน โอ้ผิดข้าง ต้องหันไปสินะเอาไหมเอาไหมอ่ะเอออ่ะไปหมุน ติดมือเนาะสีทันในแห่งเนาะนี่เอาวิศวะบอกว่าแห้งแล้วอืมอ่ะโอ้ติดมือเฮ้ยสีมาวันนี้สว่านอ่ะวิศวะสว่าน อืม ดันมาดูให้สุดๆมึงดู
ขึ้นมา
อ่าดันดันขึ้นให้มันติดแผ่น นี่เลย
สุดเลย
มันสุดแล้วบ่มันคือบ่ติดสินะ ติดแล้วบ่ เออเอาโอเคติดแล้ว ให้มันพอดีให้พอดีอ่า อ่า ลูกยางมันเหี่ยไปใส่ตัวนี้ ลูกยางไม่มีตัวนี้ไปหาลูกยางมันมา มัน มันมีอยู่ดอกลูกยางมันอยู่ในลังนะ ลังทุนนะ เออลองไปเก็บเอาของเก่านะกันบ่เห็นกระทิม ใช้ไม่ได้ไม่มีลูกยางเดี๋ยวฝนรั่ว ตรงแล้วมัน อย่าไปพุ่น เออนี่แหละ ติดมือพี่น้องสีท่านได้แห้ง
มันลายก็เท่เลยติด
อ่าแจ๋ว ทีนี้เอาแผ่นน้อยๆเนี่ยมันต่อกันเอา โอ้ร้อนร้อนร้อน
Lama sih ngelang dun kaki lo. Bahasa agang jepuk kan. Apa lele.
อ่าสวยงาม หลังคายังหนา โอ้น็อตยิงหลังคาก็ลืมเอามา ยานบ่พออยู่เด้อ ไปเอาแผ่นน้อยๆมาบัดนี้ เดี๋ยวขึ้นยังไงเฮา
ขึ้นนี่แหละไปเลย ตามนี่เลยแหละ
ไปดำนี่แล้วบ่ จะเหยียบเออ มา เห็นนางร้านไงนางร้านเอาก็เบิ่นนะ เห็นนางร้านเราฟืนก็จะได้ตีน ไงนางร้านอะ โอ้สีทันแหง เออโอเค อย่ามุดอีกนะเออ โอ้กระเตาหัน อ่าทุ ร้อน ร้อนสลายร้อน เออ เบื่อเนาะ
แบบซอยเชียงเงินเลย
โอ้ยโดนภาษาเมื่อคืนโอ้คนละแจ้แล้ว
ไม่ได้เลยซอยเชียงอยู่ มือตัวอยู่
ไปแล้ว สิบสิบห้าเส้นเอาแล้ว
ได้เด้อ
มาเหนียวตีกอันฉากมีคือบุนะ อีฉากนะ อีฉากไหม เป็นเมื่อกี้นะ
กำลังไปแล้ว
ฮะ บ้า นี่สิบห้าเส้นนะวัดจะปล่อยอย่างงี้ อ่าสิบห้าเซน วัดจะไหนนะจิ้มจะไหน จิ้มโอเคดันจบไฟฟ้านะ นะจุไฟฟ้านะ สิบห้าแล้วไปอยู่ลุ้นนะ
ไงสิฮะ
เออ อยากเอามาโจนอีกดันอายอนอ่อนอ่อนพอดีสิบห้า อ่ะ
ติดซี่เลย
อ่ะอ่ะ
อะไรเยอะ
อ่าไอ้แท้
ขออีก ไง
เรีย
นั่น
อ่ะ รถแม่อันตะนั่งเด้อ เห็นไหมมาฉากเลย โอ้แดดสุดยอดเลยเนาะ อ๋อโธ่ นี่เกินเด้อ เนี่ยเกินเด้อ
ไอ้ตัวนี้นะ
ฮะ
เออ
นะ
อืม
เกินเนาะ
เออพี่เลย ลงเลย
อ๋อ
ฮะ เออไม่ยอมได้เลยกับเพื่อน
รู้ไหม ไปนั่งเลย
พี่คนนี้ เออใช่ไหม
นะ
เออพี่เลย
อ่ะ
เอาโยอีก
อ่ะ
โยอีกเออกินเลย เออกินเลย
อ่ะ
เสียงนี้นะ นี่นะเสียง
อ่ะ
เออเออกินเลย
อ่ะ เนาะ ตัวต่อไป อืม สุดยอดเลย เอ้ยข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนเออ ดูไหม วัดลงไหมซ้ำนึกอ่ะ เช็คลงไหม เหมาะเราเกี่ยด มาฉากให้เด้อ
ที่ดิ
อ่ะ
เอ๊ะ ฮะ ตอนนี้ชีวิต โยยี
อีฉากที่วัดนะ เอออันนี้
เสร็จแล้ว
ฮะ
ซอยอีก
ซอยอ่ะ
เอาหูอีกเอาโยอีก
ย้อนอ่ะ
เออ
อ่ะ
เอาอย่าเปิงอีก เออ ไงละ
เฮีย
อืม
เอาเซนออนออนเสมอตัวตัวสันนะเดี๋ยวให้ก็ให้ดี อันสัน เออ เดี๋ยวให้จังดีเตาก็ให้สัน อ๋อสีไม่แห้ง เปื้อนมือไปหมด เอา อยากจะนะอ่อนสุดเลยตำเยอะกี่
ตำchứ
อ่ะ
ตำเหลี่ยม
อยู่ตัวนี้ไหมไปเสมอนะ จ้ะ
ดีจ้ะ
หนึ่งไหม เดี๋ยว อ่ะแล้วว่านะหลังคาอีกก็ได้ หลังคาเกียร์แทรกไว้ก็เบื้องนะตัวกี้นะ
เออกินแล้ว
เนาะ
เออกิน เออเลย
นี่เนาะ
เออกินแล้ว นะ เดี๋ยวมา
โอ้ร้อนมากเลยทุกท่าน น้ำหนักกลับไปนี่ลดแน่ๆเลย เออ เอากล้องมาหน่อยเฮ้ย กล้องมาแน่ กล้องกล้อง ฮะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ขึ้นข้างบนก่อน
กินแค่